ใช้300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรทั้งโสมแดงและควิกแล้วก็อะมิโนกี่ช้อนนะครับ
ครับผม ครับผม 6 ช้อนครับ
6ช้อนนะทีนี้พี่เรียนใช้ไปแล้วเนี่ยนะมันที่เห็นว่าผลมันแตกต่างมาดีเนี่ยเป็นไงบ้าง
คือจากสภาพต้นที่
นานไหม
ทรุดโทรมเลยเนี่ยฉีดครั้งแรก
ครับ
ก็รู้สึกว่าเผือกมีชีวิตชีวาขึ้นเขียวขึ้น
กี่วันเห็นผลพี่จำเนียนที่แบบว่ารู้สึกมันแตกต่างประมาณ
ประมาณ7 วันเนี่ยครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะ7 วันอ๋อครับแล้วหลังจากฉีดไปแล้วรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างที่ว่าโอ้ยได้ทุนคืนก็พอแล้ว
ครับผม ตอนนี้เริ่มมีหวังขึ้นมาเริ่มขึ้นมาครับ
มีหวังขึ้นมาบ้าง เยี่ยมเลยครับตอนนี้ก็คืออีกกี่วันนะได้ขุดพี่จำเนียน
อันนี้เมื่อวานพ่อค้าโทรมาอีกประมาณ2 วัน 3วัน
2 วันจะได้ขุดเนาะ
ครับผม
ครับพี่จำเนียนดู แล้วได้เป็นยังไงบ้างหัวใหญ่ไหม
อันนี้ก็
พอได้ไหม
พอได้ครับพอได้ครับพอได้
เราลองดูเนาะ ที่พี่จำเนียนบอกว่าได้ทุนคืนก็พอแล้วนะแต่นี้ฉีดสมแดงไปแล้ว6 ครั้งนะเดี๋ยวลองมาดูหัวเผือกของพี่จำเนียนเนาะเป็นยังไงบ้างพี่จำเนียนไปดูตรงนั้นหน่อยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาเลยนะครับกล้องตามพี่จำเนียนไปเลยครับผมลงไม่ได้ขอโทษทีนะครับมัน นู่นหัวเผือกนะอันนั้นขวดโสมแดงต้องซูมได้ไหม ครับพี่จำเนียนลองเล่าให้หน่อยครับหัวเผือกมันอยู่ตรงไหนนะ
หัวเผือกตอนนี้นะตอน4 เดือนจะมองไม่เห็นหัวเผือกเลยแล้วก็ จะไม่มีคือว่าคล้ายๆไม่ลงหัวแต่พอใช้สมแดงไป6 ครั้งปรากฏว่าหัวขึ้นมาจากดินประมาณ4 นิ้วแล้วก็ลง
อืม
เลยต่อเลย
ทำแบบนี้โอ้
ไปในดิน
ซูมหน่อยซูมหน่อย
แล้วอันนี้เราไม่มีอุปกรณ์มา
หัวเบลอเลยอ่ะ
ครับหัวใหญ่เสมอกันดีไหมพี่เนียนขอบคุณมากเลยพี่จำเนียน
ดูอะ เสมอครับ
โอ้
ให้เห็น
ยขอบคุณมากเลยหนุนให้วิธีแล้วนะอ๋อขุดตรงนี้เองโอ้โหสุดยอด
โอ้ เยี่ยมเลย พี่เนียนยกชูให้ผมหน่อยได้ไหมครับกั้นนะสมแดงสมแดงคู่สมแดงหน่อยพี่จำเนียน
โอ สุดยอดเลย
ครับคู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับหัวใหญ่เท่ากันไหม
อืม
พี่เนียนดูแล้วหัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่จากเผือกที่ไม่มีหัว
อ๋อจากเปลือกที่เราคุยว่ามันไม่น่าจะได้แล้วเนาะ
ครับผม
และตัวนั้นฉีดไหมโมติ
ฉีดครับฉีดครับโมติ
โมติ
ฉีดครับฉีดครับโมติ
ใช่ใช่
โมติสองเที่ยว
พี่เน้นฉีดโมติไปด้วย2 เที่ยว
ครับผม
ครับ2 เที่ยวเลยนะโมติเวเตอร์ขวดเล็กอะที่ไปเพิ่มแป้งพี่เน้นฉีดไปกี่เที่ยวนะ
2 ครั้งครับ
2 ครั้งโอ้ฉีดไป2 ครั้งทั้งหมดครับสรุปว่าใช้4 ตัว
ครับผม
อ๋อใช้โมติไปด้วยนะครับ เราไปเพิ่มแป้งอ๋อลองรอบดูได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ครับได้ไหมพี่พอ